รถราก็ติด ชีวิตก็วุ่นวาย จะเดินไปทางไหน หัวใจยังสับสน เรื่องราวมากมาย ในชีวิตของผู้คน หยุดความสับสน จะพาไปค้นหา ก็โลกนี้กว้างใหญ่ ไม่ไปก็ไม่รู้ ก็โลกนี้น่าอยู่ ไม่ดูก็ไม่เห็น เส้นทางมากมาย ท้าทายให้ลองเป็น ถ้าอยากรู้อยากเห็น ฉันจะเป็นคนพาไป ให้ได้รับรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ จะได้หันมองดูถึงความศิวิไลซ์ หลายที่หลายทาง หลายคนยังไม่เคยไป จะได้รู้เข้าไว้ ว่าเมืองไทยยังงดงาม
สนับสนุนโดย AIS 3G ชีวิตในแบบคุณ ปตท. พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อคนไทย
เพิ่งอัปเป็น AIS 3G เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
ไอแฟร์จัดให้ ใช้มากแค่ 599 บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
ไอแฟร์จัดให้ครับ ใช้น้อยแค่ 99 บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก AIS 3G รายเดือน
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ล็อกสเล่เริ่มต้นมาจากธุรกิจเกษตรกรรม เมื่อเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น และได้ขยายธุรกิจเพิ่มเติมอีกมาก ความสำเร็จเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการพัฒนาเทคโนโลยี การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการทุนและทรัพยากรมนุษย์ ล็อกสเล่ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบุกเบิก สร้างสรรค์ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยทะยานขึ้นสู่เวทีโลก ด้วยความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรที่มุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ เรามุ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและสังคมตลอดไป ล็อกสเล่คุณภาพเพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามหลักกิโล
ตามหลักกิโลครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐ
ครับที่ตลาดดอนหวายนะครับ
ม ค่ะ
มาเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับเพราะว่าจากกรุงเทพมาที่ตลาดดอนหวายเนี่ย56 กิโล ครับ
56 กิโลเองเหรอ
ใช่เราสามารถที่จะ
โหดูใกล้มาก
ใช่เราสามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่แล้วเดินทางไปกลับได้สบายมากนะครับ
ค่ะ และบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นวิถีชีวิตของทั้งสองฝั่งเลย
ครับ
ฝั่งขวามือของน้องอันก็จะเป็นตลาดน้ำดอนหวายที่แบบมีแม่ค้ามาขายของกันเต็มเลยนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ใช่ฮะ ครับ อืม
บ้านคนบ้านเรือนของคนที่อยู่ริม
ครับ ริมคลองครับริมแม่น้ำท่าจีนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของนักช็อปนะครับที่ชอบชิมชอบทานอาหารนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
โดยเฉพาะอาหารไทยๆเนี่ยมาที่ตลาดดอนหวายเขาบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆครับ
โอ้ใช่
เพราะว่ามีอาหารโอ้โหหลากหลายมีโอ้โหสินค้าหลากหลายให้เลือกแบบคือตื่นตาตื่นใจ
<chuckles> ใช่ค่ะน้องอันแอบไปช็อปมาอย่างหนึ่งก็มีทุนอยู่50
ครับ อืม
บาทในวันเนี้ย
<laughs>
คือ
ใครให้มาน้อยจังเลย
ขอแล้วขออีกอะคือได้มา50
<laughs>
บาทอะมาเที่ยวครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาเที่ยว 50 บาทนี่จริงๆปกติทุกวันนี้ค่าครองชีพไม่ได้แล้วนะ50
<chuckles>
บาทไปไหนไม่ได้แล้วนะ
คือค่ารถเมล์ก็หมดแล้วอะแต่ว่าได้ไป
<laughs>
ซื้อทับทิมมาลูกหนึ่ง
อ่าฮะ
ลูกใหญ่มากเขาบอกว่าทับทิมลูกนี้นะคะมาจากประเทศจีนเลย
ครับ
เลือกได้ค่ะ อันนี้จะเป็น50นะจ๊ะ อันนี้40ส่วนอันเนี้ยจะ3ใบร้อยต่างกันที่ไซส์
อันนี้เป็นทับทิมมาจากจังหวัดอะไรคะหรือว่าที่นี่เลย
อ๋อของจีนค่ะ
ฮะ
ของจีนค่ะ
มาจากจีน
ใช่
โหข้ามประเทศมาเลยใช่ไหม นี่คือลูกใหญ่ลูกใหญ่มากคือมาจากประเทศจีน
ค่ะ ถ้าของไทยลูกมันจะเล็กอะค่ะ
มายังไงอ่ะ อ๋อ หวานไหมคะเนื้อ
ชิมได้เลย
ตอนนี้นะคะมีอยู่ 50 บาท มันก็จะมีไซส์ใหญ่ที่แบบ big ๆเลยนะคะ ก็ลูกละ 50 บาทค่ะ ส่วนไซส์เล็กก็จะลดลงมานิดนึงค่ะ ไม่ต่างกันมากเลยนะคะ 40 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมด เราต้องใช้ให้หมด เอาลูกหนึ่งไปเลย อันงั้นเดี๋ยวเอาลูกนี้ค่ะ
ลูกไหนดีจ๊ะ
คือสีก็เหมือนกันความหวานอะไรเหมือนกันหมดนะ
คือมันแดงเข้มแดงอ่อนแล้วแต่เลือกได
ต้องเคาะ
้
ว่าถึงจะรู้ว่าอันไหนหวานไม่หวาน
<laughs> ไม่ใช่มะพร้าวนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่างั้นเดี๋ยวเอาลูกหนึ่ง
ได้จ้า
อันไหนหวานหวานนะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดน้ำดอนหวายจะเห็นได้ว่าอาคารทั้งหมดที่นี่นะคะ สร้างขึ้นในยุครัชสมัยรัชกาลที่ 6 เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังคงอนุรักษ์แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะคะ ออกมาขายของบริเวณด้านหน้าค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่เก่าแก่มากๆเลยทีเดียวอีกที่หนึ่งของจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศค่ะภายในตลาดน้ำดอนหวายแห่งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีนะคะ ประชาชนที่มาที่จับจ่ายซื้อของใช้สอยกันที่เนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะตลาดที่นี่นะคะก็จะขายของทั่วไปนะคะ อย่างเช่นผักสดนะคะ หรือว่าของ gift shop เล็กๆน้อยๆนะคะ มาซื้อที่นี่นะคะคุณผู้ชมรับรองว่าจะได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมตลาดน้ำดอนหวายแห่งนี้ค่ะ ก็ยังมีเรือบริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเรือลำนี้ค่ะ จะแล่นไปนะคะ บริเวณแม่น้ำท่าจีนนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะไปวัดไร่ขิงนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นเรือไปได้โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเห็นวิถีชีวิตนะคะสองฝั่งแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ไปไหว้พระที่วัดไร่ขิง ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่นี่อีกหนึ่งอย่างนั่นเองค่ะ โดยค่าเรือนะคะ ก็คิดบริการราคาไม่แพงค่ะ เพียงแค่ไปกลับค่ะท่านละ 80 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปทางเรือก็สามารถมาที่นี่ รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมที่นี่ต้องบอกว่าเป็น สุดแสนแห่งความคลาสสิกและสุดแสนแห่งความประทับใจ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่า มีอะไรมากมาย น่าที่จะมาเที่ยวนะครับโดยเฉพาะมันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพเลยใช่ค่ะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปทูนะคะ จะพาไปที่วัด
ไร่ขิงนะครับวัดไร่ขิงเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นวัดที่ใครมาไหว้และอธิษฐานแล้วมักจะประสบกับความสำเร็จ
นี่ ใช่ ค่ะ อ๋อ
อย่างที่ตั้งใจไว้ ตอนนี้ผมก็มาถึงพระอุโบสถวัดไร่ขิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผมจะพา คุณผู้ชมไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระที่ชาวจังหวัดนครปฐมเคารพศรัทธานะครับรวมทั้งเป็น ศูนย์ยึดเหนี่ยวของชาวพุทธทั่วประเทศนะครับ ครับตรงนี้คือบริเวณพระอุโบสถของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับซึ่งอยู่ภายในพระอุโบสถตามผมมาเลยดีกว่าครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงบูรณะหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ แต่ก็ยังเปิดให้ประชาชนมาเคารพสักการะได้ทุกวันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่ผมมาสักการะหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับก็มีพิธีตั้งสวดพระอภิธรรมศพพี่เป้าสายันสัญญานะครับซึ่งถือว่าเป็นนักร้องขวัญใจของชาวไทยทั้งประเทศนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเคารพศพพี่เป้าด้วยกันครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคน
ก็ถือโอกาสนี้มาเคารพศพพี่เป้าสายันสัญญาครับซึ่งถือว่าเป็นนักร้องเป็นขวัญใจของชาวไทยทั้งประเทศครับ
ไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะ บริเวณภายในวัดไร่ขิงแห่งนี้ค่ะ ก็จะมีสวนสาธารณะนะคะ มีทั้งรูปปั้นที่เป็นรูปควายนะคะ รูปวัว รูปไก่ รูปสิงโต รูปแพะ รูปแกะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็จะแบบจัดแบ่งเป็นสวนหย่อมเล็ก ๆนะคะ เหมาะสำหรับแบบเด็กๆค่ะที่นอกเหนือจากมาไหว้พระแล้วนะคะ ก็ยังมาใช้เวลาตรงนี้ค่ะในการเก็บภาพนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนั้นได้ชื่นชมกับสวนหย่อมน่ารักน่ารักแห่งนี้นั่นเองค่ะ เหมาะกับเด็กๆนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ได้มาไหว้พระที่นี่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
เพิ่งอัพเป็น AIS 3G เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
iFair จัดให้ใช้มากแค่ 599 บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
iFair จัดให้ครับใช้น้อยแค่ 99 บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก AIS 3G รายเดือน
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ล็อกสเล่เริ่มต้นมาจากธุรกิจเกษตรกรรม เมื่อเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น และได้ขยายธุรกิจเพิ่มเติมอีกมาก ความสำเร็จเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการพัฒนาเทคโนโลยี การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการทุนและทรัพยากรมนุษย์ ล็อกสเล่ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบุกเบิก สร้างสรรค์ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยทะยานขึ้นสู่เวทีโลก ด้วยความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรที่มุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ เรามุ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและสังคมตลอดไป ล็อกสเล่ คุณภาพเพื่อคุณ
สนับสนุนโดย AIS 3G ชีวิตในแบบคุณ ปตท.พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อคนไทย กลุ่มบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน
วัดไร่ขิง หรือว่าวัดจินดารามนะครับ ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีน ณ ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2533 อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครออกไปประมาณ 32 กิโลเมตรครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 400 กว่าไร่ โดยแบ่งเป็นทั้งธรณีสงฆ์และสาธารณประโยชน์ครับ ครับที่วัดไร่ขิงนะครับ ก็ยังมีบ้าน ดินอินทนัทนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่หลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิงนั้น ก่อสร้างให้สำหรับเป็นต้นแบบสำหรับคนในท้องถิ่นหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย นำไปใช้นะครับ ซึ่งโครงการบ้านดินเนี่ยเป็นโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ และบ้านดินแห่งนี้ก็เป็นต้นแบบนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่วัดไร่ขิงนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูบ้านต้นแบบแห่งนี้และนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ครับนี่ก็คือบริเวณภายในบ้าน ดินอินทนัทนะครับ ซึ่งเป็นบ้านต้นแบบ ก็จะเห็นได้ว่า บ้านที่ทำจากดินได้สวยสดงดงามมากๆครับ โดยการออกแบบรูปทรงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ เป็นที่นอนเป็นห้องนอนเป็นที่พักได้ แล้วก็โปร่งโถงครับเย็นสบายดีนะครับ ยิ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้เอาดินครับมาทำเป็นบ้าน สามารถที่จะ อยู่เย็นเป็นสุขสบายได้ครับ นี่ก็คือบ้านดินอินทนัตอีกรูปแบบนะครับซึ่งทำเป็นบ้านหลังใหญ่ๆแล้วก็จะเห็นว่ากว้างขวางมากๆนะครับก็มีรูปของพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่นะครับ ถ้าเราเข้ามาภายในก็จะเห็นได้ว่าเย็นสบายดีนะครับ รูปปั้นช้างนะครับแต่ว่าทำจากดิน อินทนัตทั้งหมดนะครับก็จะมีลวดลายวิจิตรสวยงามมากครับโดยที่ไม่ต้อง เอาช้างจริงๆมาทำครับแต่ว่าเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้จากดินแล้วก็ดูงดงามเหมือนกันครับเราไม่ต้องไปรังแกสัตว์ครับ บริเวณที่ผมนั่งอยู่นะครับเป็นโซฟานั่งแต่ว่าทำจากดินนะครับซึ่งก็นั่งสบายดีนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากมุมขวามือของผมออกไปนะครับก็จะเห็นเป็นกระจกใสนะครับมองทะลุไปถึงที่อื่นได้นะครับ รูปแบบของการทำบ้านดินนะครับ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือความเย็นสบายนะครับและก็โปร่งครับและที่สำคัญนะครับอากาศนี้จะ เย็นนะครับเย็นตลอดเวลาไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใดนะครับ ผมอยากให้หลายๆคนครับเอาต้นแบบนี้ไปใช้นะครับอย่างน้อยก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับ ก็คือต้นแบบภายนอกบริเวณบ้านนะครับก็จะจัดรูปเป็นสวนหย่อมที่สวยงามมากนะครับแล้วก็เป็นรางครับมีปลาคราฟนะครับจะมองเห็นเป็นปลาที่สวยงามนะครับมีน้ำตก การออกแบบดีไซน์นี่แบบโอ้โหน่าประทับใจจริงๆครับประทับใจมากๆครับ และ บริเวณด้านนี้ครับถือว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ล้างจานเป็นที่ล้างมือนะครับทำความสะอาด ก็เหมือนกับ ดีไซน์ไม่ต่างจากโรงแรม5ดาวทั่วไปนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมนะครับและที่สำคัญนะความพิเศษของบ้านนะครับก็คือการเอาดินมาวาดเป็นรูปนูนขึ้นมานะครับแล้วก็ทาสีได้สวยสดงดงามงั้นนี่ก็จะเป็นรูปของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงรูปแบบของรูปภาพเนี่ยสวยงามมากๆครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ครับทำจากดิน จริงๆครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นตัวอย่างอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่ง พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นว่ามีเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีที่นอน เตียงนอนก็จะเป็นดินแทบทั้งหมดนะครับ เตียงนอนเป็นดินทำจากดินปั้นดินขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องไปเสียไม้ไปตัดต้นไม้นะครับ เอาดินขึ้นมาเป็นเตียงนอนแล้วมีที่นอนโอ้โหดูสวยงาม ดูสวยสดงดงามมากๆครับ แล้วก็ภายในบริเวณห้องก็ทำเป็นห้องกระทัดรัดนะครับ มีดอกไม้สามารถที่จะทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องน้ำนะครับ ซึ่งก็ติดจากที่นอนไปไม่ไกลนะครับ เหมือนกับโรงแรมหรูๆแต่ว่าความพิเศษของที่นี่ครับ หรือว่าความพิเศษของห้องลักษณะอย่างนี้ พิเศษกว่าโรงแรมทั่วไปก็คือทำจากดินนะครับ เอาดินมาทำเป็นห้องที่ดูแล้วคลาสสิกและสวยสดงดงาม หาที่เปรียบไม่ได้จริงๆครับ เมื่อเราดูความสวยงามของบ้านดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทะลุออกมานะครับ เพื่อที่จะไปยังแม่น้ำท่าจีนนะครับ ไปให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีก แบบหนึ่งนะครับ มาที่วัดไร่ขิงครับ นอกเหนือจากมาไหว้พระนะครับ ซึ่งเป็นบุญแล้วครับ เราก็สามารถที่จะมาทำบุญเพิ่มเติมได้อีกครับ โดยการมาให้อาหารปลานะครับ ซึ่งปลาที่หน้าวัดไร่ขิงเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เขาบอกไว้ว่านะครับคำโบราณบอกไว้ว่าการให้ชีวิตสัตว์อื่นก็เป็นการต่อชีวิตเราเองครับ เราให้อาหารปลาก็เป็นการต่อชีวิตและบุญที่เกิดจากการให้อาหารปลาก็จะสะท้อนกลับมาสู่ตัวเราเอง ให้เรามีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นครับ ก็คือบริเวณโป๊ะเรือที่แม่น้ำท่าจีนนะครับแม่น้ำท่าจีนแห่งนี้ครับก็ยังดูสวยสดงดงามนะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมตามประวัติของวัดไร่ขิงครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั้น โผล่ขึ้นจากน้ำที่นี่นะครับลอยทวนน้ำมาและชาวบ้านก็อัญเชิญพระพุทธรูปปางมารวิชัยนี้ไปประดิษฐานณพระอุโบสถวัดไร่ขิงนะครับ
เป็นไงบ้างพี่ไพฑูรย์วันนี้ได้ไปเที่ยวที่วัดไร่ขิง
เรียกว่าได้ไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพระที่ชาวบ้าน อำเภอสามพราน ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพราน
ให้ความศรัทธามากๆเลยแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะมาไม่ขาดสายเลยโดยเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบนี้นะคะหลังจากที่แบบเราเที่ยวตลาดน้ำแล้วเราก็ยังได้มาทำบุญถือว่าใกล้ๆกันก็ไม่ไกลกันมากด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ครับและที่สำคัญคือหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน
ค่ะ
แถบนี้เป็นอย่างมากครับตามตำนานนะครับคุณผู้ชมบอกว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยลอยน้ำมาจากแม่น้ำท่าจีนหรือว่าแม่น้ำนครชัยศรีนะครับแล้วก็อัญเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดไร่ขิงแห่งนี้ครับ
อื ม ค่ะ
ชาวบ้านก็มาสักการะและ ส่วนใหญ่ครับชาวบ้านที่มาสักการะจะขอสิ่งไหนก็จะประสบความสำเร็จทุกครั้งไปนะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเสียดายจริงๆเลยทีเดียวค่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับ
AIS 3G ชีวิตดีแบบคุณและปตท.พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อคนไทยค่ะ
ครับนอกจากนี้ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับเครื่องสำอาง BSC นะครับและกลุ่มบริษัทล็อกเล่นะครับที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะครั้งหน้าเนี่ยรายการตามหลักกิโลนะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนและเราสองคนจะพาไปทัวร์ที่ใดเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้กันละกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ